วันนี้ผมพามาร้านใต้ต้นครับ สระไอไม้ม้วนตอเต่าไม้โทตอเต่านอหนูไม้โทใต้ต้นนะครับ ก็เลี้ยวขวานี่ไป สันกำแพงไม่ไปแม่ออนครับเลี้ยวขวาไปแม่ออนถ้าตรงไปนั่นจะไป อำเภอสันกำแพงนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายนี่เข้าเมืองเชียงใหม่ เส้นนี้เป็นเส้นแม่ออนเป็นเส้นสันกำแพงตัดใหม่นะครับ อยู่ริมถนนเลยสังเกตง่าย ร้านนี้ตอนนี้ปิดอยู่นะครับเขากำลังทำ ร้านกำลังจะเปิดเป็นร้านกาแฟกัญชา เตรียมพบกับกาแฟกัญชาที่นี่ ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับ แล้วก็ จริงๆผมมากินทุเรียน <laughs> ที่นี่เจ้าของเขามีสวนทุเรียนอยู่จันทบุรี เอามาขายเอง สะใจผมแล้วอ่ะ <laughs> โคตรเยอะ นี่นะครับร้านใต้ต้น มีทั้งร้านกาแฟแล้วก็อาหารเมืองนะครับเป็นอาหารเมืองเหนือ มีทั้งอาหารเหนือแล้วก็อาหารภาคกลางด้วย ส่วนร้านกาแฟนี่ Lady Orlean นี่นะครับ นี่เลยร้านกาแฟให้ดูก่อน นี่คือร้านกาแฟ ร้านกาแฟมี2ชั้นชั้นบนตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเปิดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ ติดแอร์เขาบอกว่าร้อนอยู่ช่วงนี้อย่าเพิ่งเข้าไปเลยพี่ พาเข้าไปดู ร้านกาแฟข้างในหน่อย อันนี้เป็นร้านกาแฟข้างในนะครับ ก็ บรรยากาศเย็นๆ คืออธิบายนิดนึงร้านกาแฟก็สวยนะครับแต่วันนี้ผมโดนกาแฟไปหลายยกและหลายแก้วแล้ว ก็ จะพาเข้าไปดูในร้านในส่วนของร้านอาหารเมืองนะครับ ซึ่ง ผมไปมาแล้ว ด้าน ในกว้างมาก เดี๋ยวนะ ตรงนู้นก็อยากพาไปตรงนี้อยากพาไปนี่ร้านที่เราผมจะพาไปสวยข้างในสวยแต่ว่าดูบริเวณรอบๆนิดนึง อันนี้บริเวณรอบๆร้านกาแฟ กว้างใหญ่สวย ที่จอดรถมีที่จอดรถด้านในด้วยนะครับ เนี่ยครับใต้ต้น ก็เขาปลูกต้นไม้เยอะ และบ้านก็เป็นไม้ ผมถามพนักงานเขาบอกเนี่ยอธิบายง่ายๆเลยก็คือบ้านเป็นไม้แล้วก็ ใต้ต้นก็คือใต้ต้นไม้ ก็เลยเป็นชื่อร้าน ก็มีพ็อปให้ถ่ายรูปด้วยนะยังมีพ็อปยังไม่เว้นยังมีพ็อปให้ถ่ายรูปอยู่ ก็ หลักๆตอนนี้ด้านในเมื่อกี้ผมขับรถเข้าไป รู้สึกจะมีร้านส้มตำหรือร้านอะไรอีกร้านหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าวันนี้ผมจะพามาโซน ไม้เมืองใต้ต้นไป เราพาไปดูไม้เมืองใต้ต้นดีกว่า เป็นอาหารเหนือนะครับ ซึ่ง อันนี้ร้านกาแฟ ซึ่งก็มีอาหารภาคกลาง ผสมอยู่ด้วย ทำร้านได้สวย เป็นร้านสไตล์เหนือนะ ร้านค่อนข้างกว้าง แบ่งออกประมาณสัก 2-3 โซนอะ สวยสวยร้านเนี่ยอ่ะ สำหรับคนภาคกลางที่ขึ้นมาแล้วอยากจะมาชิมอาหารเหนือ ก็แนะนำครับร้านนี้ใช้ได้เลยลองมาดู ทำร้านสวยด้วยเดี๋ยวจะมีโซนที่เป็นสวนดอกไม้ด้วยเดี๋ยวพาไปดูด้วย บรรยากาศดี มีส้มตำด้วย ผัดเชียงดา ผัดเชียงดาใส่ไข่ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในอีก ดูดีดอกไม้กล้วยไม้เพียบเลย ขอดอกไม้แห้งมาห้อยสวยดีอะ ดูชุดพนักงานของน่ารักดี โซนนี้ก็เป็นโซนร้านกาแฟอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับข้างใน เนี่ยคนชอบกล้วยไม้ดูดิ ร้านอาหารเหนือแล้วก็ใช้ดอกไม้เหนือไอ้กล้วยไม้นะประดับประดาแบบเนี้ยสวยมากเลย มีโซนห้องแอร์ด้วยมีโซนห้องแอร์ด้วย โซนนี้ก็ร่มรื่นดีนะ ผมย้อนให้ไปดูข้างหลังอีกนิดนึง ผมพาไปดูโซนห้องแอร์ต่อ โซนห้องแอร์มีคนนั่งอยู่อ่ะเมื่อกี้ผมเข้ามาแล้วอ่ะเราไม่เข้าไปลึกแล้วกัน โอ้ส้มตำถาดโคตรใหญ่เลย อันนี้คือโซนห้องแอร์เนาะ มีโซน เขาเรียกอะไรหล่องข้าวอ่ะหรือถ้าเป็นภาคกลางเขาเรียกยุ้งข้าวนี่ไปดู โซนยุ้งข้าว ห้องน้ำสะอาดใช้ได้เลย นี่โซนยุ้งข้าว ด้านบนไม่แน่ใจว่าขึ้นไปได้ปะ ก็มีน้ำไหลผ่าน เป็นน้ำตกเล็กๆ ร่มรื่นใช้ได้เลยบรรยากาศดีมาก กล้วยไม้จริงด้วย ขึ้นไปดูข้างบนหน่อยไหมร้านกาแฟ ส้มตำถาดโคตรใหญ่อะ <laughs> อ๋อลืมบอกไปส้มตำที่นี่คือไฮไลท์เลยนะครับ นักสะสม สำหรับหน้าร้อนที่นี่นี่ถือว่าใช้ได้เลยใช้ได้ บรรยากาศดี
ยิ้มยิ้มแล้วแหละ ยิ้มเห็นฟังสิ
ร้านค่อนข้างกว้าง
อ๋อพี่เห็นฟันหน่อยเนี่ย หนึ่งสอง
โอเคอีกหนึ่งที่แนะนำครับ สำหรับที่นี่ใช้ได้ใช้ได้ เส้นแม่ออนตัดใหม่เส้นสันกำแพงตัดใหม่นะครับ ทางที่จะไปน้ำพุร้อนสันกำแพงเลย อยู่ริมถนนเลยนะครับ จากในเมืองออกมาจะอยู่ด้านขวามือ นี่เฉพาะโซนอาหารเมืองนะ ข้างในยังมีอีก แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นร้านอะไรผมเอาแค่นี้ก่อนละ <laughs> โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ พอดีเดินกลับมาที่โต๊ะ ใครจะสั่งกาแฟสั่งน้ำ โคตรจุใจเลยดับร้อนแน่นอนอันนี้กล่องทิชชู่นะครับนี่กล่องทิชชู่แล้วเทียบกับแก้ว เทียบกับฝ่ามือผม <laughs> สุดยอดอันนี้ไม่ใช่แก้วแล้วนี่มันเหยือกแล้ว โอ้โห สุดยอดสุดยอดดูน้ำลำไยดูน้ำลำไย เจ๋งเจ๋ง อันนี้ผัดเชียงดาใส่ไข่เนาะ มากันเป็นไอ้นี่เลยที่ตักทรายเลย